ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าสามีที่คุณอยู่ด้วยทุกคืนอาจไม่ใช่คนคนเดียวกันแต่เป็นสองแฝดที่ซ่อนความลับสุดสะพรึงไว้1 ปีเต็ม แล้วถ้าความจริงที่คุณเห็นไม่ใช่เพียงการหลอกลวงแต่คือสิ่งสยองขวัญที่เกินกว่ามนุษย์จะรับได้คุณจะทำอย่างไร แฝดชายสองคนรูปร่างหน้าตาเหมือนกันราวกับเงาในกระจก ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ไม่มีใครเคยรู้เลยว่าพวกเขาแบ่งปันสิ่งเดียวกันอย่างหนึ่ง คือผู้หญิงคนเดียว หญิงสาวคนนั้นชื่อ ดาว เธอแต่งงานกับพี่ชายโดยไม่รู้เลยว่าน้องชายก็เข้ามาแทนที่ในบางคืน ทุกวันคืนผ่านไปอย่างปกติ แต่ในความจริงนั้นกลับเต็มไปด้วยความลวงและความมืด ปีหนึ่งผ่านไปดาวเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ร่างกายของเธอสั่นไหวเมื่อเจอกับรอยแผลเป็นที่ไม่เคยเห็นบนแขนของสามี เธอจำได้ว่าสามีของเธอไม่มีรอยนั้น หัวใจเต้นแรงดวงตาสั่นคลอน บรรยากาศรอบห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง กลิ่นควันไฟจากตะเกียงน้ำมันลอยคลุ้ง ผสมกับกลิ่นเหงื่อและความอับชื้นภายในบ้านไม้เก่า ทุกสัมผัสเหมือนถูกกดทับ ทุกเสียงเหมือนชัดเจนเกินไป เธอเริ่มสังเกตท่าทางบางอย่างที่แตกต่าง น้ำเสียงบางคำที่แปลกไป คืนหนึ่งดาวแอบตามหลังเขา เสียงฝีเท้าเบาๆก้าวไปตามพื้นไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาด สายลมกลางคืนเย็นจัดจนผิวหนังเธอขนลุก เธอแอบมองลอดช่องหน้าต่าง ในห้องนั้นมีชายสองคน และทั้งสองมีใบหน้าเหมือนกันทุกอย่าง ดาวยกมือขึ้นปิดปาก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เสียงกระซิบแผ่วๆของแฝดชายดังลอดออกมา เธอพยายามเงี่ยหูฟัง แต่สิ่งที่ได้ยินกลับทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ1 ปีแล้วนะที่เราแบ่งเธอโดยที่เธอไม่เคยรู้ เสียงพี่ชายเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความเย็นชา น้องชายหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นชวนขนลุก เธอคิดว่าเธอมีสามีเพียงคนเดียว แต่จริงๆแล้ว เธอมีเราทั้งสอง ดาวตัวแข็งทื่อ ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกกักขัง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว เสียงลมหายใจของเธอแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอพยายามถอยหลัง แต่พื้นไม้กลับส่งเสียงดังจนสะดุ้ง ชายทั้งสองหันขวับมาที่หน้าต่าง ดวงตาคมกริบส่องผ่านความมืดมาที่เธอ แสงตะเกียงภายในห้องสะท้อนบนดวงตาแฝด วาววับเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังมองเหยื่อ ใครอยู่ตรงนั้น เสียงทุ้มต่ำก้องกังวาน ดาวรีบหมุนตัวหนี หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอก สองขาของเธอแทบไม่ทำตามคำสั่ง เธอวิ่งฝ่าความมืดไปตามทางเดินในหมู่บ้าน เสียงสุนัขเห่าไล่ตาม กลิ่นดินชื้นและใบไม้ที่ถูกลมกลางคืนพัดกราวๆทำให้บรรยากาศยิ่งน่าหวาดหวั่น ในที่สุดเธอก็วิ่งเข้ามาในบ้านหลังเล็กของตน รีบปิดประตูและพิงหลังแนบกับมัน หายใจหอบแรง เหงื่อไหลท่วมตัวแม้ลมจะเย็นจากขั้วหัวใจ แต่ยังไม่ทันตั้งสติ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ดังแรงและถี่รัว ประตูไม้สั่นสะเทือนตามแรงเคาะ ดาวยกมือขึ้นปิดหู เสียงเคาะดังจนรู้สึกเหมือนดังในอก แล้วเสียงนั้นก็เงียบลงกระทันหัน ความเงียบปกคลุมบ้าน มีเพียงเสียงลมหายใจสั่นไหวของเธอ ดาวคิดว่าอาจปลอดภัย แต่ทันใดนั้นเอง เงาดำสองเงาปรากฏใต้ประตู สองเงาซ้อนกัน เหมือนกระจกสะท้อนซ้ำ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น และก่อนที่เธอจะทำอะไรได้ เสียงกระซิบพร้อมกันสองเสียงก็ดังขึ้นจากนอกบ้าน เรารู้นะว่าเธอเห็นทุกอย่างแล้ว อยากให้ผมเล่าต่อจนถึงจุดสยองขวัญสุดๆไหมครับ ดาวกรีดร้องออกมาแต่เสียงกลับแห้งติดคอ ร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกดูดพลัง เธอถอยไปติดผนังบ้าน เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำในหูจนดังยิ่งกว่าเสียงภายนอก แสงจันทร์ลอดผ่านช่องไม้เก่าๆ ตกกระทบบนฝาผนัง เงาสองเงายังคงยืนอยู่ตรงประตู นิ่งและยาวนานเหมือนกำลังรอให้เธอเปิดออกเอง ดาวพยายามเรียกหาคนช่วย แต่รอบหมู่บ้านกลับเงียบงัน เหมือนทุกชีวิตหายไปในพริบตา แม้แต่เสียงลมก็หยุดนิ่งอย่างผิดปกติ ทันใดนั้น ประตูไม้ก็ถูกผลักออกจากด้านนอก เสียงไม้แตกดังสนั่น แสงตะเกียงสาดเข้ามา เผยให้เห็นใบหน้าแฝดชายทั้งสอง ยืนเคียงกันเหมือนภาพสะท้อนในกระจกแตก แววตาพวกเขาไม่ใช่แค่คนธรรมดา มันเต็มไปด้วยประกายโหดเหี้ยม ริมฝีปากแฝดคนหนึ่งยกยิ้ม เธอเป็นของเราทั้งคู่ ดาวก้าวถอยหลัง เท้าสะดุดกับขอบเสื่อเก่าๆ เธอล้มลงไปกับพื้น เสียงหอบหายใจถี่กระชั้น ขณะที่พวกเขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นเหงื่อกลิ่นดินกลิ่นคาวบางอย่าง ลอยคลุ้งเข้าจมูกจนคลื่นไส้ แฝดคนที่ก้มตัวลง สายตาเย็นเยียบจับจ้อง ขณะที่แฝดคนน้องเอื้อมมือมาลูบแก้มเธอเบาๆ สัมผัสนั้นไม่ใช่ความรัก แต่เต็มไปด้วยความครอบครอง ดาวสะบัดหน้าหนี น้ำตาไหลพรากด้วยความหวาดกลัว เธอกำลังจะร้องตะโกนอีกครั้ง แต่ถูกมือหยาบกร้านปิดปากแน่น เสียงกระซิบดังข้างหู ทั้งอุ่นทั้งเย็นทั้งชวนขนลุก เลือดของเธอ เลือดของเธอจะผูกเราสองให้เป็นหนึ่งตลอดไป เธอดิ้นสุดแรง เล็บข่วนแขนหนึ่งในนั้นจนเลือดซึม กลิ่นคาวเลือดสดๆทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว แต่พวกเขากลับหัวเราะ เสียงหัวเราะดังก้องในบ้านไม้เล็กๆสะท้อนเหมือนมาจากรอบทิศ ดาวเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกไป ในแววตาของแฝดทั้งสองมีความบ้าคลั่ง ไม่ใช่เพียงความลับของคน แต่มันเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ซ่อนอยู่ เธอเบิกตากว้าง และในชั่วขณะนั้นเอง เธอมองเห็นเงาของแฝดทั้งสอง บนผนังไม้ เงาที่ไม่ใช่ร่างคน แต่เป็นเงาสัตว์รูปร่างบิดเบี้ยว เขาแหลมยาว กรงเล็บคมกริบ และปีกดำที่กางออกช้าๆ เสียงในอกของเธอเงียบลง ลมหายใจติดขัด โลกทั้งใบเหมือนกำลังปิดทับเธอ และเธอเพิ่งตระหนักว่า ความจริงที่เธอเจอ เลวร้ายเกินกว่าที่จินตนาการจะสร้างขึ้นได้ อยากให้ผมดำเนินต่อไปจนถึงจุดจบช็อกสุดขีดเลยไหมครับหรืออยากให้ผมค่อยๆดึงบรรยากาศไปเรื่อยๆร่างกายของดาวสั่นสะท้านจนแทบขยับไม่ได้ ดวงตาจ้องไปที่เงาบนผนัง หัวใจเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เธออยากจะกรีดร้องแต่ลำคอแข็งเกร็ง มีเพียงเสียงหายใจขาดห้วงดังลอดออกมาเบาๆ แฝดทั้งสองมองหน้ากัน ยิ้มชั่วร้ายที่เหมือนกันทุกประการ เสียงหัวเราะต่ำๆดังพร้อมกัน เหมือนเสียงก้องสะท้อนจากใต้ดินมืดลึก ในที่สุดเธอก็เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เงาบิดเบี้ยวบนผนังเริ่มเคลื่อนไหว เขายาวค่อยๆโผล่จากศีรษะ ดวงตาแดงฉานเหมือนถ่านไฟลุก ปีกสีดำกางออกจนบ้านไม้เล็กๆสั่นสะเทือน ฝุ่นเก่าๆร่วงลงมาจากคาน ดาวหายใจติดขัดร่างกายชาเหมือนถูกแช่แข็ง มือร้านๆของแฝดคนหนึ่งยกขึ้น เล็บยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ขูดไปตามผนังไม้ เสียงดังแหลมเสียดแทงเข้าไปในหัว เธอรีบยกมือปิดหูแต่เสียงนั้นกลับดังทะลุเข้ามา เหมือนกรีดสมองออกเป็นชิ้นๆ เลือดเธอคือกุญแจ อีกคนกระซิบชิดข้างหู ลมหายใจร้อนจัดแต่กลับทำให้ขนลุกไปทั้งตัว เลือดของเธอจะปลุกบางสิ่งที่อยู่ในเราให้ตื่นขึ้นตลอดกาล ดาวดิ้นสุดแรง แต่ถูกพวกเขากดแน่นลงกับพื้น เสื้อเก่าๆขาดเป็นเศษฝุ่นติดตามผิวเธอ น้ำตาไหลพรากเปื้อนแก้ม เธอพยายามกัดมือที่ปิดปากแต่กลับได้รสคาวเลือดติดลิ้น เลือดนั้นไม่เหมือนเลือดมนุษย์ มันข้นเหนียวรสขมและเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ร่างกายเธอสั่นไหวด้วยความสยอง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงสองเสียง แต่เป็นเสียงนับไม่ถ้วนแทรกเข้ามาจากทุกทิศทาง เสียงเหมือนปีศาจนับพันกำลังหัวเราะอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ไฟตะเกียงสั่นไหว เปลวไฟยืดหดราวกับจะดับลง เงาดำคลานไปตามพื้นบ้าน ล้อมรอบตัวเธอราวกับกรงขัง และทันใดนั้นเอง เงาดำเหล่านั้นก็เริ่มไต่ขึ้นมาบนแขนและขาของดาว สัมผัสเย็นจัดเหมือนน้ำแข็งแนบผิว เธอสะบัดหนีแต่เงากลับรัดแน่นยิ่งกว่าโซ่เหล็ก แฝดทั้งสองก้มลงมาพร้อมกัน ริมฝีปากเกือบสัมผัสหน้าผากเธอ เสียงกระซิบดังแผ่วเบาแต่แฝงด้วยพลังอำนาจ ตั้งแต่คืนนี้ไปเธอจะไม่ใช่เพียงเมียของเรา แต่เธอจะเป็นพันธเลือด ที่จะผูกเธอกับสิ่งที่เราบูชาตลอดกาล เลือดเย็นไหลเวียนแทนเลือดอุ่นในกาย ดวงตาของดาวเบิกกว้างจนแทบแตก เธอมองเห็นภาพซ้อนของสิ่งมีชีวิตรูปร่างพิกลกำลังก้าวออกมาจากผนัง สูงใหญ่เกินกว่าจะอธิบาย กล้ามเนื้อบิดเบี้ยว ใบหน้าผสมระหว่างมนุษย์และสัตว์ร้าย และมันจ้องมาที่เธอโดยตรง โลกทั้งใบของดาวเริ่มหมุน เสียงหัวเราะเสียงลมหายใจเสียงหัวใจ ทุกอย่างประสานกันเป็นเสียงก้องเดียว เธอกำลังจะสลบ แต่บางสิ่งภายในไม่ยอมให้เธอหลับตา เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบังคับให้เธอต้องเห็นทุกอย่าง อยากให้ผมเขียนต่อจนถึงตอนที่ความจริงเปิดเผยทั้งหมดเลยไหมครับ เธอพยายามหลับตาแต่กลับไม่สามารถทำได้ เปลือกตาถูกกดให้เปิดค้าง เหมือนมีแรงมืดบางอย่างบังคับ สายตาของดาวจึงต้องจ้องไปยังร่างมหึมาที่กำลังคลานออกมาจากผนัง กลิ่นเหม็นคาวคลุ้งไปทั่ว เหมือนกลิ่นเนื้อเน่าและเลือดสดผสมกัน ควันดำทะมึนพวยพุ่งออกมาจากปากของมัน ทุกครั้งที่มันหายใจออก บ้านไม้สั่นสะเทือนราวกับจะถล่ม แฝดทั้งสองคุกเข่าลง ก้มกราบร่างประหลาดนั้น เสียงพึมพำภาษาที่ดาวไม่เข้าใจดังระงม เป็นเสียงต่ำทุ้มและหนัก เหมือนเสียงหินถล่มลงจากภูเขา แฝดคนหนึ่งเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงวาวสะท้อนเปลวไฟตะเกียง ท่านกลับมาแล้ว ด้วยเลือดของเธอ ดาวพยายามดิ้น เงาดำที่รัดแขนขาเธอแน่นขึ้น เย็นจัดจนกระดูกเหมือนจะหัก เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นสะท้อนก้องแต่กลับไม่มีใครได้ยิน เหมือนบ้านทั้งหลังถูกตัดขาดจากโลกภายนอก สัตว์ประหลาดค่อยๆยืดตัวสูงขึ้น หัวของมันแทบชนคานบ้าน เขายาวโค้งมาแหลมคม กรงเล็บยาวลากไปตามพื้นไม้จนแตกเป็นรอยลึก ตาของมันมืดดำแต่ส่องแสงคล้ายถ่านไฟในความมืด มันโน้มตัวลงใกล้หน้าเธอ ลมหายใจร้อนผ่ากระทบผิวหน้า แต่กลับทำให้รู้สึกเย็นเยือกไปทั้งสันหลัง แฝดทั้งสองพูดพร้อมกัน เสียงประสานจนแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร เธอจะเป็นของเรา และจะเป็นของท่านด้วย ทันใดนั้นกรงเล็บของสัตว์ประหลาดเฉือนลงบนฝ่ามือดาว เลือดสีแดงสดไหลทะลักออกมา แต่เมื่อหยดเลือดสัมผัสพื้นบ้าน มันกลับไม่ซึมลงไป เลือดนั้นเรืองแสงสีดำหมุนวนเป็นสัญลักษณ์ประหลาด สัญลักษณ์นั้นกระจายไปทั่วบ้าน เส้นสายมืดแผ่ซ่านขึ้นบนผนัง เหมือนใยแมงมุมที่กักขังเธอไว้ ดวงตาของดาวเบิกกว้าง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งไหลย้อนเข้ามาในร่าง หนาวเย็นจนหัวใจแทบหยุดเต้น ภาพหลอนแวบเข้ามาในหัว ภาพเด็กทารกกำลังร้องไห้อยู่ในความมืด เสียงร้องนั้นดังแทรกเข้ามาในหู แหลมคมจนเจ็บหู เธอพยายามเอามืออุดหูแต่ทำไม่ได้ เพราะถูกเงามืดตรึงแน่น แฝดทั้งสองหัวเราะดังลั่น เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงคนอีกต่อไป มันกลายเป็นเสียงกรีดร้องผสมหัวเราะ เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เลือดของเธอเริ่มผูกพันธะแล้ว เสียงดังพร้อมกันจากปากของทั้งคู่ สัตว์ประหลาดโน้มตัวลงใกล้ยิ่งกว่าเดิม ดวงตาสีดำของมันสะท้อนภาพเธอ ภาพของดาวในนั้น ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นร่างหญิงสาวที่มีปีกดำแผ่กว้าง ตาแดงฉาน และยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของเธอเอง ดาวกรีดร้อง เสียงนั้นดังจนพื้นไม้สถาน แต่ทุกอย่างที่เธอเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ความจริงอันน่าสยอง เริ่มเปิดเผยทีละน้อย อยากให้ผมเล่าต่อจนถึงการเปิดโปงความจริงทั้งหมดเลยไหมครับว่าทำไมแฝดถึงต้องใช้เธอและสัตว์ประหลาดนั้นคืออะไร ร่างกายของดาวเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งยังเป็นเธอที่หวาดกลัวร้องไห้และพยายามดิ้นหนี อีกครึ่งหนึ่งกลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างแผ่ซ่านออกมา พลังที่เย็นเยียบแต่แฝงด้วยความแข็งแกร่ง ราวกับเลือดที่ไหลออกจากแผลกำลังถูกแทนที่ด้วยสิ่งอื่น สัตว์ประหลาดโน้มตัวต่ำลง กรงเล็บคมเฉียดผิวแก้มของเธอจนเลือดซึม มันสูดดมเลือดนั้นด้วยความกระหาย เสียงหอบหายใจของมันดังก้องไปทั้งห้อง แฝดทั้งสองก้มกราบอีกครั้ง ริมฝีปากสวดถ้อยคำแปลกประหลาดไม่หยุด จนเส้นสัญลักษณ์มืดบนพื้นบ้านเริ่มสว่างขึ้น สว่างด้วยแสงสีเลือดหม่น เหมือนเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ ดาวมองภาพนั้นด้วยดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธออยากปฏิเสธความจริง แต่เสียงหนึ่งก้องขึ้นในหัว เสียงนั้นไม่ใช่ของแฝดไม่ใช่ของสัตว์ประหลาด แต่เป็นเสียงของเธอเอง เสียงของเธออีกคน เจ้าคือเราและเราคือเจ้า เสียงกระซิบดังขึ้นจากในจิตใจ เลือดเจ้ามิใช่เลือดธรรมดา แต่คือเลือดที่ถูกเลือกมาตั้งแต่เกิด เพื่อปลุกสิ่งนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ดาวสั่นสถาน ภาพอดีตแวบเข้ามาในหัวเหมือนฝันร้ายที่ถูกยัดใส่ เธอเห็นทารกสองคนเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่ไม่ใช่เธอกับแฝด เป็นแฝดสองคนที่กรีดร้องท่ามกลางพิธีกรรมโบราณ ไฟสว่างไสวกลิ่นคาวเลือดจากสัตว์สังเวย และเสียงสวดโบราณก้องสะท้อนในความมืด ทารกหญิงอีกคนถูกวางกลางวงพิธี และเด็กคนนั้นก็คือ เธอ ดาวกรีดร้องออกมา แต่เสียงกรีดร้องของเธอกลับทับซ้อนกับเสียงเด็กในภาพ ทุกอย่างปะทะกันในหัวจนเจ็บแสบ น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเริ่มเข้าใจว่าเธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาที่บังเอิญแต่งงานกับแฝดชาย แต่เธอคือกุญแจที่ถูกกำหนดมาแต่แรก เพื่อปลุกสิ่งที่หลับไหลในสายเลือดของพวกเขา แฝดคนพี่เงยหน้าขึ้น ยิ้มกว้างจนเห็นฟันแหลมคม ในที่สุดเจ้าก็จำได้ แฝดคนน้องเอื้อมมือเช็ดน้ำตาที่แก้มเธอ แต่สัมผัสนั้นเหมือนเหล็กร้อนแต่บนผิว เจ้าหนีไม่ได้อีกแล้ว เพราะเจ้าคือส่วนหนึ่งของเรา สัตว์ประหลาดคำรามก้อง เสียงสะเทือนจนเสาไม้สั่นราวจะหัก เงาดำบนผนังเริ่มขยับไหลเข้ามาในร่างดาว ร่างกายเธอสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ เส้นเลือดดำโผล่ขึ้นเต็มแขน ดวงตาเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน และในเงาสะท้อนดวงตาแฝด พวกเขามองเห็น ดาวกำลังกลายเป็นสิ่งเดียวกันกับพวกเขา เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นแตกสลายก้องสะท้อนทั่วหมู่บ้านเงียบงัน จนสุนัขเห่าหอนพร้อมกันรอบๆ ลมแรงพัดจนประตูบ้านอื่นเปิดปิดเอง แต่ไม่มีใครออกมาดู ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเหลียวมอง และภายในบ้านไม้เล็กๆหลังนั้น ความจริงสุดสยอง เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น อยากให้ผมเขียนต่อในแนว คลี่คลายความจริงทั้งหมดและโชคชะตาสุดท้ายของดาว เลยไหมครับ เสียงกรีดร้องสุดท้ายของดาวค่อยๆแผ่วลง เธอนอนนิ่งอยู่บนพื้นไม้ แสงจากสัญลักษณ์มืดที่ล้อมรอบค่อยๆจางหาย สัตว์ประหลาดที่สูงใหญ่เริ่มหดตัว ร่างมหึมานั้นสั่นไหวก่อนจะละลายกลายเป็นเงาดำ และซึมหายเข้าไปในตัวแฝดทั้งสอง เงียบ เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านรอยแตกของบ้านไม้เก่า ดาวค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาที่เคยแดงฉานกลับเป็นปกติ น้ำตายังไหลอาบแก้ม แต่ภายในใจเธอรู้ว่า บางสิ่งได้เปลี่ยนไปตลอดกาล แฝดทั้งสองยืนเงียบ สีหน้าของพวกเขาไม่ใช่ความโหดเหี้ยมอีกต่อไป แต่เป็นความเหนื่อยล้าและเศร้าลึก เจ้าถูกกำหนดมาเพื่อสิ่งนี้ตั้งแต่แรก แฝดคนพี่เอ่ยเสียงเบา แต่เราผูกพันเจ้าด้วยความรักไม่ใช่เพียงพันธะเลือด แฝดคนน้องพูดต่อดวงตาสั่นไหว ดาวกัดริมฝีปาก หัวใจสับสนทั้งโกรธทั้งเจ็บปวด และทั้งสงสาร เพราะเธอเพิ่งเห็นในภาพอดีตว่า แฝดทั้งสองเองก็ไม่เคยเลือกชะตานี้เช่นกัน เสียงตีระฆังยามเช้าของหมู่บ้านดังขึ้น แสงแรกของอรุณส่องลอดเข้ามาในบ้าน สัญลักษณ์มืดบนพื้นค่อยๆจางหายไปจนหมด บ้านไม้ที่เคยเต็มไปด้วยเงามืดกลับเงียบสงัด เหลือเพียงความทรงจำที่ฝังลึก ดาวลุกขึ้นอย่างช้าๆ มองแฝดทั้งสองที่ยืนมองเธออยู่ ไม่มีใครพูดอะไรอีก แต่ในดวงตาของทั้งสามคนเต็มไปด้วยความจริงอันหนักหน่วง ที่ไม่สามารถลบเลือนได้ เธอก้าวออกจากบ้าน สายลมเช้าเย็นสดชื่นพัดผ่าน แสงแดดอ่อนๆตกกระทบใบหน้า แต่ในใจของเธอรู้ดีว่า โลกที่เธอเคยรู้จัก ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป และเบื้องลึกของความเงียบสงบ ยังคงซ่อนเงาดำที่พร้อมจะกลับมา เมื่อพันธเลือดเรียกร้องอีกครั้ง จบ อยากให้ผมช่วยเขียนสรุปตอนท้ายแบบคำเตือนหรือข้อคิดสะท้อนใจสำหรับใส่ในวิดีโอด้วยไหมครับ เช้าวันใหม่มาเยือน ท้องฟ้าเปลี่ยนจากความมืดสู่แสงทองอ่อน หมู่บ้านเล็กๆเงียบสงบเหมือนคืนอันโหดร้ายไม่เคยเกิดขึ้น ดาวยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า สายตาเหม่อมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง หัวใจยังคงเต้นแรงแต่กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ราวกับบางส่วนของวิญญาณถูกทิ้งไว้ในความมืดเมื่อคืน แฝดทั้งสองยืนนิ่งอยู่ด้านหลัง ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความเงียบและแววตาเศร้าลึก พวกเขารู้ดีว่าความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้ว และไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีก ดาวหันมามองทั้งสอง น้ำตาเอ่อคลอแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความแน่วแน่ ฉันจะไม่เป็นเพียงเครื่องสังเวย และจะไม่เป็นเพียงผู้ถูกเลือกอีกต่อไป เสียงของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ลมเช้าพัดผ่าน กลิ่นดินชื้นและกลิ่นหญ้าสดเข้ามาแทนที่กลิ่นคาวเลือด เงาดำที่เคยปกคลุมค่อยๆเลือนหาย เหลือไว้เพียงร่องรอยบางเบา เหมือนความลับที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินลึก แฝดชายทั้งสองก้มศีรษะ ไม่มีถ้อยคำใดๆอีก พวกเขายืนอยู่ในเงา ปล่อยให้ดาวก้าวออกไปสู่แสงสว่างด้วยตนเอง แสงอรุณแรกส่องกระทบใบหน้าของเธอ อุ่นและสว่างไสว แต่ในใจของดาวรู้ดีว่า แม้เธอจะเดินออกไปจากบ้านหลังนั้น เงาแห่งความจริงยังคงติดตามไปตลอดชีวิต เพราะบางความลับ เมื่อถูกเปิดเผยแล้ว จะไม่มีวันถูกลืมได้อีกเลย จบ อยากให้ผมเพิ่ม ข้อคิดเตือนใจ แบบสั้นๆสำหรับตอนท้ายวิดีโอไหมครับ